สวัสดีค่ะพี่น้อง โอ้ย มื้อนี้บรรยากาศแดดค่ะพี่น้อง
ฮัลโหล
อยู่บ้านน้องหมวยแดดค่ะขนาดค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งนะคุณลูกเฮ็ดอีหยังกันคะ สวัสดีค่ะน้องฟาเดีย
สวัสดีจ้า
ป๊าด คุณนาย เจ้าก็มานอนคักนอนแน่แท้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจ้ากินหยังน้องหมวย
กินขนม
กินขนม
กินขนมกับอีหยังล่ะนี่
โดนัท
ขนมเขียว
กินขนมกับน้ำเขียวพี่น้องเอ้ย ตื่นขึ้นมาก็กินค่ะ หน้าสด หน้าสดตลอด เมื่อวานเราไปเต้นยองบางอยู่ค่ะ แห่ผะเหวดบ่ เมื่อวานเราไปแห่ผะเหวดเต้นยองบาง มื้อนี้ตับปิ้นนอนหัวตะตื่นพี่น้องเอ้ย มาไหนก็มากินน้ำเขียว ก็มากินขนม เพิ่นไปเอาบุญ ไอ้อิหยังก็ เอาบุญ
เอาบุญ
อยู่ในบ้านนะคะ ในหมู่บ้านเนาะ คุณแม่ก็บ่ได้ไปขึ้นขี่มันนะคะ น้องหมวยเพิ่นก็ไปเต้นแห่นำเขาเจ้าเนาะ ม่วนบ่เมื่อวาน
ม่วนอยู่
โอ้ย เต็มปาก <laughs> ม่วนอยู่พี่น้องเอ้ย เอฟซีเพิ่นว่าอย่ากินหลายๆ มันสิอ้วน เพิ่นว่ากินธรรมดา มีหยังฝากถึงเอฟซีบ่ พุ่นน่ะ เฮียย่อยเฮียยางพี่น้องเอ้ย เบิ่งติด <laughs> ติดฮอดนำปากพี่น้อง จะว่าลาวกินเป็นตาแซ่บคักบ่ กินขนมแข่งกันกับลูกดิโดนนี่ เป็นจั่งใดอาการของเจ้าดีขึ้นบ่คะ
ดีขึ้น มื้ออื่นก็ไปหาหมอจ้า
มื้ออื่นก็ไปหาหมออีกแล้วนะคะ พี่น้อง คันหมอเซานัดก็ไปหาทำงานอีกแล้วเนาะมานี่ จะว่าสิทำงานไสดอก หาทำงานอยู่เบิดปี <laughs> หากบ่ฮอดจักเทื่อพี่น้องเอ้ย มีแต่ตั้งท่า ให้ลาวไปหาหมอ ให้คุณหมอเช็คทุกอย่างให้เรียบร้อยอีกนะคะ ไปตามนัดคือเก่าเนาะ โอ้ บรรยากาศร้อนค่ะพี่น้อง อยู่บ้านเฮามื้อนี้ร้อนเนาะ ฝนก็บ่ตก แต่ว่าครึมๆ แม่นบ่น้องหมวย ครึมๆ เนาะ มีหยังฝากถึงเอฟซีบ่คะ
จ้า ก็ฝากให้กำลังใจน้องหมวยนำเด้อจ้า
โอ้ย นอนหลับฝันดีเนาะ เอาใส่เบิ่งหน้าเป็นแผลเป็นบ่เกาะ โอ้
เป็นอยู่
เป็นรอยจูบบ่ <laughs> หมาญี่ปุ่นจูบแก้มค่ะพี่น้อง เป็นรอยเลยเนาะ หมาญี่ปุ่นจูบเรา ทุกอย่างก็ดีขึ้นแม่นบ่ค่ะ เซาเจ็บไป เซาเจ็บไปแผลน่ะ
เซาแล้วจ้า
เราสามารถเฮ็ดงานหนักได้แล้วนะคะ เราขับรถได้ตามปกติแล้วพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้เราแหน่เด้อจ้า ขอบคุณไปทางเอฟซีนะคะ ขอบคุณไปทางพี่จ๋านะคะ ขอบคุณไปทางไอ้จอนนี่ ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนที่คอยให้กำลังใจครอบครัวของน้องหมวยมาโดยตลอดนะคะ ขอบคุณทุกหน่วยงานที่ยื่นมือเข้ามาซอยคุณแม่น้องหมวยอุดรธานีเนาะ ขอบคุณหลายๆ จ้า หวัดดีจ้า